ถ้าเกิดเราคิดว่าเราอยากจะสื่อสารหากับ User หรือ Audience ของเราเนี่ย ไลน์ ก็เป็นเครื่องมือที่หลีกเลี่ยงแทบจะไม่ได้ยังไงก็ต้องน่าทำอยู่แล้ว
โปรเจกต์สุดท้ายนะคะ ที่จีน่าจะหยิบมาอันเนี้ยเป็นโปรเจกต์สุดท้ายแล้วก็จะเป็นโปรเจกต์ที่จริงๆก็เป็นโปรเจกต์ที่ลูกค้าเขาแบบมีความต้องการว่าเขาอยากจะย้ายตัวเองอะขึ้นมาอยู่บนออนไลน์แบบ สามจุดศูนย์ หรือ สองจุดศูนย์ ประมาณนั้นนะคะ ทีเนี้ย
อืม
เขาก็เลยอยากย้ายมาแบบอารมณ์เหมือนแบบออนไลน์ สี่จุดศูนย์ เนาะ เขาก็เลยเฮ้ย Sellsuki คุณรับโจทย์นี้ไปหน่อยสิ ฉันอยากไปอยู่ออนไลน์ที่แบบคนใช้แบบ user อยู่กันเยอะๆอะ แล้วฉันอยากได้ Data ลูกค้าด้วย เพื่อมาแยกประเภท เอาไปทำ Marketing แยกกลุ่มลูกค้าในอนาคต
สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ เนี่ย อืม ความแตกต่างมันคือยังไงนะครับ เผื่อท่านผู้ฟังเนี่ยจะได้รู้ว่าตัวเองอ่ะอยู่ในออนไลน์ตรงไหนกันแน่ หรือว่ายังไม่ได้ขึ้นออนไลน์เลย จะได้รู้ stage ของตัวเอง
คำว่าเว็บ เว็บ หนึ่งจุดศูนย์ เว็บ สองจุดศูนย์ หรือเว็บ สามจุดศูนย์ เนาะสำหรับในมุมของ Marketing เนี่ย มันพูดง่ายๆว่าเวอร์ชันที่หนึ่งอ่ะคือเวอร์ชันที่การสื่อสารอ่ะมันเป็นการสื่อสารประเภท one way หมายความว่าตัวตัวแบรนด์ทำเว็บ information อะไรขึ้นมา แล้วก็สื่อสารออกไปหากับคนที่ดู คนก็เข้ามาดูในเว็บก็รู้ว่ามันมีข้อมูลอะไร แต่ว่าในฝั่งของตัวแบรนด์เองอ่ะไม่สามารถจะวัดผลได้ว่าเออมันได้ผลดีแค่ไหนหรือว่าไม่ได้รับ feedback ย้อนกลับมาว่าเขามีความคิดเห็นยังไง มาสู่เว็บ สองจุดศูนย์ เว็บ สองจุดศูนย์ ก็คือมีคนที่เขาสามารถจะ interact กับติดต่อกลับมา เช่นแบบคอมเมนต์กลับมา แชทกลับมา ทักอะไรกลับมา มี feedback คอมเมนต์ใต้โพสต์อะไรต่างๆกลับมา อันเนี้ยก็คือเป็นเฟสที่สอง จะเข้าสู่เฟสที่สาม ก็คือเป็นรูปแบบของแพลตฟอร์มแล้ว ตัวเว็บอะทำหน้าที่เป็นแค่คนกลาง แล้วดันมีปาร์ตี้อยู่สองปาร์ตี้เขาคุยกันเอง เช่นเหมือนอย่างที่เราเห็นว่าเราทำตัวเป็นแพลตฟอร์ม แล้วก็มีแม่ค้ากับลูกค้าเขามาเจอกัน อ่า ฉันเป็นแพลตฟอร์ม อาจจะแบบแทบไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวมันจะมีคนสองคนเขาคุยกันไปคุยกันมาเอง หรือซื้อขายกันเอง หรือเป็นผู้ว่าจ้างเป็นผู้ถูกจ้าง หรืออะไรกันเอง อันนี้คือแบบเวอร์ชันสามนะครับ ในมุมของเว็บไซต์ที่เราจะต้องค่อยๆเปลี่ยนผ่านก็คือ อย่าไปทำแบบเวอร์ชันหนึ่งกันเลย อย่างน้อยๆคุณอาจจะยังไม่เป็นแพลตฟอร์มก็ได้ คุณทำเวอร์ชันสองไหม ทำเวอร์ชันสองที่คุณได้ Data มากขึ้นจากลูกค้าได้ไหม
ยุคเก่าเนี่ยมาสู่ยุคใหม่ ความน่าสนใจของโปรเจกต์นี้คืออะไรอะครับ
คืออย่าง ไลน์ โอเอ
อืม
มันเป็น มันเป็นการสื่อสารสองทางโดยตัวของมันเองอยู่แล้วเนาะ มันเท่ากับว่ามันเป็นช่องทางในการที่ผู้รับสารกับผู้ส่งสารสามารถจะ interact กันได้โดยตรง มันเป็น สองจุดศูนย์ โดยปกติของมันแล้ว ถ้าเรามีเว็บ Information สักตัวหนึ่งที่เรามีอยู่แล้วด้วยซ้ำนะ เราแค่เปลี่ยนจากเว็บเดิมเนี่ยเอามาอยู่ในแพลตฟอร์มของ ไลน์ ฝังลิงก์เหล่านั้นเป็นหน้าเว็บสำหรับ mobile อยู่ใน Rich Menu หรือกดจากตัว Bubble ของ Message ก็ได้ ทำให้เราได้ Information มากขึ้นว่ามีใครกดเข้ามาที่ตรงไหนสนใจอะไรถามอะไรกันเข้ามาได้มากขึ้น อันนี้ก็กลายเป็นว่าเราสามารถจะ apply สิ่งที่เรามีอยู่แล้วได้ไม่ยากเพื่อที่จะทำให้มันเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่ขึ้น แล้วก็ interact กับคนที่เข้ามามากขึ้น
นี่ก็คือ สี่จุดศูนย์ ของเราแหละ ก็คือเป็นการที่ Two way communication และมันเป็นแพลตฟอร์มกลางด้วยนะ ผสมกัน
LINE Official Account เนาะ แล้วก็มีการสื่อสารกันต่างๆ มีการ broadcast ประชาสัมพันธ์เนี่ย มันใช้เทคโนโลยีอะไรครับในการสื่อสารอันเนี้ยครับ
ของเรานะคะ ใช้เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า LINE Messaging เอ พี ไอ ค่ะ LINE Messaging เอ
อืม
พี ไอ อะค่ะ มันจะเป็นลักษณะของแบบการสื่อสารของทาง LINE ที่เขาจะอนุญาตให้เราสามารถเชื่อมต่อกับ เขาเรียกว่าแพลตฟอร์มภายนอกได้ เพื่อสั่งแบบสั่งให้ broadcast สั่งให้ทำ Rich Menu สั่งให้บอตส่งข้อความเนี่ย คือเขาเริ่มเปิดมากขึ้นค่ะ ให้เราสามารถไปพัฒนาตรงเนี้ย เหมือนเป็นช่องทางในการที่ให้เหล่าผู้พัฒนาค่ะ สามารถทำการพัฒนาตัวฟีเจอร์ต่างๆ ที่สามารถใช้งานกับ LINE Official Account ได้อีกทีหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย
โปรเจกต์เนี้ยเราทำอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับ แล้วก็ลูกค้านำไปต่อยอดอะไรได้บ้างอะครับ ในธุรกิจในตัวโปรเจกต์เนี้ยครับ
สิ่งที่เรานำเสนอแล้วก็ได้ลงมือทำให้กับลูกค้าไปอะค่ะ เราอะได้เสนอตัวฟีเจอร์ในการเก็บข้อมูลลูกค้าอะค่ะ โดยผ่านการ Register ผ่านช่องทางของ LINE Official Account อะค่ะ โดยหลักๆแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเก็บ field ข้อมูลใดๆ คือใน field ของการเก็บข้อมูลเราสามารถ custom ได้ตามหน้า Register เนาะ แต่สิ่งที่จะได้มาแน่ๆเลยมันคือ Unique ไอ ดี ก็คือหรือ Unique Key ของทาง User อะค่ะ เวลาเขาเข้ามา Action หรือ Register กด Submit ปุ๊บ เราจะได้เลขเนี้ยเป็น Unique ไอ ดี ของเขานะคะ ณ เฟสแรกเลย เราอะ จริงๆ เรา เรามีแผนระยะยาวนะ ให้กับลูกค้าแบรนด์นี้ว่าแบบเราจะทำยาวมากเลย แต่เฟสแรกอะเรา prepare ก่อน เรา prepare ข้อมูลให้เขาก่อนว่าสิ่งที่เขาจะต้องเก็บมีอะไรบ้าง เพื่อที่เขาจะสามารถต่อยอดได้ในอนาคต เช่น ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุล เป็นอีเมล หรือเบอร์โทรต่างๆนะคะ อย่างที่สองก็คือลูกค้าต้องการอยากจะแบบ เฮ้ย เราพอเสนอ solution เนี้ย เขาบอกว่า เฮ้ย แล้วจะคัดแยกได้ยังไงให้เขาไม่มา register ซ้ำ ทาง Beary อะค่ะ ก็เลยนำเสนอในส่วนของ Dynamic Rich Menu เพิ่มเติม ก็คือในส่วนของ Dynamic Rich Menu อะ มันคือการที่ Rich Menu อะ มันสามารถเปลี่ยนได้ตาม user ลูกค้าบางท่านหรือว่าผู้ใช้งานบางท่าน ถ้าจะได้ใช้ ซี อาร์ เอ็ม บางเจ้า หรือว่า อ่า เป็นพวก Loyalty Program อะค่ะ ก็อาจจะได้เห็นว่า เฮ้ย มีการเปลี่ยน Rich Menu Rich Menu เปลี่ยนได้ สามารถเปลี่ยนซ้ายขวาได้ หรือว่าฉันกดไปกรอกอันนี้แล้ว Rich Menu เปลี่ยน อย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่า Dynamic Rich Menu เนาะ ถ้าลูกค้าบอกว่า เฮ้ย อยากแบบคัดแยกลูกค้าที่ Register แล้ว เราก็ทำ Dynamic Rich Menu ให้ลูกค้าเลย พอเขา Register ปุ๊บ Rich Menu เขาจะเปลี่ยน เขาก็จะไม่ได้ Rich Menu ตัว Register ไปนะคะ หลังจากนั้นน่ะค่ะ พอเราได้ข้อมูลมาแล้วอะ เราก็มาทำการ อ่า prepare เพื่อที่จะไปใช้ร่วมกับตัว Customer Data Platform ในเฟสถัดไปนะคะ
มีความท้าทายอะไรบ้างไหมครับสำหรับการทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
ในส่วนของความท้าทายเนี่ย ถ้าในมุมของ Operation เนาะ ของฝั่งทีม Beary เองอะค่ะ ทีม Beary จะแบบค่อนข้างจะมีสิ่งที่ต้องระวัง พึงระวังในการทำงานกับ LINE อยู่เสมอ คือเรา test บน Product จริง เวลาเรา install หรือเราผูกทุกอย่างขึ้นกับ LINE โอ เอ หรือว่า LINE Official Account ของลูกค้าจริง ๆ แล้วอะค่ะ ที่มี follower อยู่จริง ๆ อะค่ะ เราจะต้องไม่ให้มันพลาดเลย เพราะว่าถ้าลูกค้าคนหนึ่งหลง หรือว่าเราทำพลาดไปแล้วเขาทำการ register ไปแล้วอะค่ะ เขาจะไม่สามารถ register ย้อนหลังได้อีก เพราะว่าทาง database จะมอง หรือว่าตัวคลังข้อมูลของเราอะค่ะ จะมองว่า เฮ้ย คนคนเนี้ย register ซ้ำไปแล้วนี่ คุณ register ซ้ำไม่ได้นะ อันเนี้ยค่ะคือสิ่งที่จะต้องระวังมาก ๆ เลย เพราะว่าเราเลยต้อง prepare ลูกค้า prepare ข้อมูลลูกค้าให้ครบตั้งแต่แรก ก่อนที่จะทำการลงดิไซน์ หรือว่าทำการแบบขึ้น product ขึ้นตัว environment หรือว่าตัว LINE จริง ๆ ของลูกค้านะคะ เนี่ยคือความยากที่สุดเลย
ทั้ง สาม โปรเจกต์เนี่ยจะเป็นเรื่องของ ไลน์ เนาะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของใช้ list เมนู ใช้เทคโนโลยีต่างๆมากมายเลยบน ไลน์ ทีนี้มีอะไรอยากจะฝากไหมครับ ฝากถึงท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมที่กำลังฟังกำลังชมอยู่ว่า เอ๊ะ การที่เราจะทำอะไรบ้างที่ ไลน์ สามารถเสกสรรให้เราได้ หรือว่าเราสามารถนำ ไลน์ เนี่ยมาใช้กับธุรกิจนั้นๆได้มั่งนะครับ
คือ ไลน์ เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่น่าสนใจมากนะฮะ เพราะว่าเหตุผลที่มันน่าสนใจเบอร์หนึ่งเลยก็คือมันมี user ใช้เยอะจริงๆนะครับ แล้วก็ใช้ง่ายทุกคนใช้กันอยู่ทุกวัน ดังนั้นในการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าทุกธุรกิจหรือทุกหน่วยงานก็มีรูปแบบของการสื่อสารเป็นตัวตั้งอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราคิดว่าเราอยากจะสื่อสารหากับ user หรือ audience ของเราเนี่ย ไลน์ ก็เป็นเครื่องมือที่หลีกเลี่ยงแทบจะไม่ได้ยังไงก็ต้องน่าทำอยู่แล้ว คราวนี้มันอยู่ที่ว่าเราอะเริ่มต้นจาก objective ไหนในการที่จะใช้เครื่องมือเหล่านี้ อย่างที่เรายกตัวอย่างทั้งสามแบบไป มันมีทั้ง objective ด้านการเพิ่มยอดขาย objective ด้านการ survey objective ด้านการสร้างฐานลูกค้า objective ทางด้านการ transform ธุรกิจให้เป็น สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ ขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้เราสามารถจะได้ data หรือสามารถที่จะสื่อสารแบบซับซ้อนมากขึ้นหาลูกค้าได้ ซึ่งแต่ละ objective เนี่ย ไลน์ สามารถจะตอบความต้องการตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือมันจะเป็นการ develop พัฒนาซอฟต์แวร์เพิ่มเติม on top จากการที่คุณต้องมีทีมที่มีความเข้าใจด้านนี้อยู่แล้ว แล้วก็ develop ซอฟต์แวร์เล็กๆ ตรงนี้ขึ้นมา มา integrate กับ ไลน์ โอ เอ ของคุณ ซึ่งทีม Beary ของเราก็มีความเชี่ยวชาญในการที่จะให้บริการตรงนี้ให้กับทางคุณลูกค้า นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณอาจจะยังมีคำถามไม่แน่ใจว่าทำแบบนี้ได้หรือเปล่า มัน work ไม่ work เราสามารถจะให้คำปรึกษาทั้งในเชิงด้านการตลาดและกลยุทธ์ในการที่จะทำให้ได้ตามจุดมุ่งหมายของธุรกิจของคุณได้ อันนี้คือสิ่งที่เราก็ยินดี แล้วก็ให้บริการพูดคุยเบื้องต้นกันได้ฟรีอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นลักษณะว่าเออปิดแบบห้ามคุยอะไรกันเนาะ เราสามารถจะพูดคุยและนำเสนอไอเดียกันได้เลยจริงๆ แล้วถ้าเกิดว่าชอบถูกคอกัน แล้วอยากจะให้โปรเจกต์ที่พูดคุยกันเนี่ยเกิดขึ้นได้จริงๆ ก็สามารถที่จะร่วมงานกันได้เต็มตัวต่อไป ทำให้ความคิดต่างๆ ไอเดียต่างๆ มันเป็นความจริงมากขึ้นนะครับ
หากต้องการจะติดต่อเนี่ย ติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
ถ้าผู้ฟังมีโจทย์ที่ค่อนข้างชัดเจนแหละ หรือว่าแม้กระทั่งว่ายังไม่รู้ว่าจะทำยังไง แต่ว่าอยากมีมีภาพว่าเอออย่างน้อยๆฉันอยากได้ยอดขาย ฉันอยากได้ follower มากขึ้น อยากให้ลูกค้ารู้จักแบรนด์ มีโจทย์อะไรประมาณนี้ แล้วคิดว่าเครื่องมือทางด้านเทคโนโลยี จะเป็นตัวประตูสู่การติดต่อลูกค้าแบบนี้ได้ ไลน์ โอ เอ ที่ทางทีม Beary Tech ให้บริการก็อาจจะตอบโจทย์ของคุณนะครับ สามารถจะติดต่อเข้ามาที่ sellsuki dot co dot th นะฮะ ได้มีการพูดคุยกับทางน้องๆ พี่ๆ ของเราที่จะให้บริการให้คำปรึกษา พร้อมทั้งพูดคุยถึง โซลูชัน ข้อดีข้อเสียในแต่ละแบบ เพราะอย่างที่เราเล่าทั้ง สาม เคสไปเนี่ย จะเห็นได้ว่าทั้ง สาม เคสนี้จะมีเคสที่แตกต่างกันเลย ไม่ว่าจะเป็นเคสแรกที่เราพูดถึงเรื่องของการใช้ ไลน์ โอ เอ ในการเพิ่มยอดขายนะครับ เคสที่สองนี้เราก็พูดถึงในแง่ของ เอ่อ การใช้ ไลน์ โอ เอ เพื่อที่จะได้ข้อมูลของลูกค้า เพิ่มยอด follower ให้กับตัว ไลน์ โอ เอ ของคุณได้ด้วย แล้วก็อันที่สามก็เป็นลักษณะเหมือนฝังหน้าเว็บเข้าไปอยู่ใน rich menu อยู่ในเครื่องมือต่างๆ ไลน์ ทำให้เป็นกึ่งๆ แอปพลิเคชัน ที่ไว้ติดต่อกับลูกค้าได้ เครื่องมือของ ไลน์ ตอนนี้มันค่อนข้างจะเป็นที่นิยมและหลากหลาย เพราะเนื่องจากว่า ไลน์ มี user เยอะมากๆ ห้าสิบ ล้านคน สามารถจะเข้าถึงคนได้เกือบทุกเพศทุกวัยในประเทศไทยนะครับ กลายเป็นว่ามันก็เลยเป็นเครื่องมือที่ตอนนี้ฮิตมาก ใครที่มีความสนใจลองมาพูดคุยกันก่อนนะครับ เราก็มีความยินดีที่ให้คำปรึกษาตรงนี้
ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ใต้คลิปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับ นะครับ เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางด้าน อีคอมเมิร์ซ โลกออนไลน์ ติดตามและรับฟังกันนะครับผม ถ้างั้นวันนี้ขออนุญาตลากันก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไม่รู้ อย่าถาม ตัดได้ไหม
เฮ้ย
ไม่รู้
เฮ้ย พี่นันไง ทำไมไม่ส่งให้พี่นันเล่า
<laughs> พี่แม่งฉีกเอาเสียเอ๋อเลย อา อา ๆ เอาใหม่ ๆ งั้นเอาใหม่ตั้งแต่ต้นเลย
อ่ะ